วิธีเลือกน็อตไทเทปลอม อย่างที่เรารู้กันน็อตไทเทแท้ราคาแพงมาก แต่ก็คุ้มกับประสิทธิภาพในตัวมัน แต่สำหรับหลายๆคนแค่ต้องการความสวยงามเท่านั้น เรื่องความเบาอาจไม่ได้สนใจมากนัก ทีนี้ไหนๆก็รู้อยู่แล้วว่าไม่แท้ น็อตปลอมแบบไหนที่จะไม่สร้างปัญหาให้รถเรา หากรู้จักเลือกซื้อครับ ผมจะขอตัดไทเทแท้ที่เกรดต่ำออกไปก่อนนะ ปกติแล้วน็อตไทเทปลอมมักทำมาจากอลูมิเนียมชุบ เหล็กชุบ และสแตนเลสชุบ คืองี้ตัวที่อันตรายที่สุดคือน็อตเหล็กชุบ ใช้ได้นะครับกับจุดที่ไม่ต้องการความแข็งแรงแฟริ่งต่างๆรอบคัน แต่อย่างเครื่องยนต์เบรกหรือระบบกันสะเทือนไม่แนะนำครับ ต้องเข้าใจก่อนว่าธรรมชาติสแตนเลสสวยไม่เป็นสนิมก็จริงครับ แต่มันนิ่มยืดง่าย หดแรงไม่ทนความร้อนและหนักกว่าเหล็กด้วยสแตนเลสสามศูนย์สี่แข็งแรงน้อยกว่าพวกน็อตเหล็กเกรด แปดจุดแปด ทั่วไปในรถเราอีกครับ คือแย่กว่าน็อตเดิมมากครับในเรื่องความทนทานเนี่ยแล้วน็อตเดิมที่ใช้กับเครื่องยนต์เป็นเกรด สิบจุดเก้า แข็งขึ้นไปอีกครับสแตนเลสพอมันยืดออกจะทำให้เกลียวเสียเมื่อขันเข้าๆออกๆหากชิ้นส่วนไหนมีความร้อนมากๆนึกภาพว่าน็อตมันยืดออกจะเป็นอย่างไรครับช่างจะรู้ดีครับเรื่องนี้เรื่องความปลอดภัยเอาไว้ก่อนแต่อาจจะทำเราเสียเงินมากกว่าเดิมก็ได้ครับถ้าเริ่มนำไปใช้กับเครื่องยนต์ วิธีสังเกตง่ายๆว่าแบบไหนคือน็อตสแตนเลสชุบคือมันจะหนักกว่าเหล็กที่ขนาดเท่ากันครับง่ายๆเลยแม่เหล็กดูดไม่ติดอันนี้ชัวร์ครับหากจะใช้ตกแต่งก็ขอให้ใช้ในจุดที่ไม่อันตรายต่อชีวิตและกระเป๋าสตางค์ของเราครับจะดีที่สุดครับ ถ้าชอบเกร็ดความรู้แบบนี้กดติดตามไว้เลยครับขอบคุณครับ